ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้หมีจะมาแนะนำ ทางเติมเงินกับทาง Elastic Shop นะครับ เพราะว่า Elastic Shop เนี่ยรับเติมแทบทุกเกมนะครับ แล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศเลยนะ สำหรับวิธีการเพื่อนๆที่จะ add ไปเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ Elastic Shop เนี่ยใน Facebook ได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์มาเพื่อนๆ add แล้วเข้าไปคุยได้จะมีคุณบาสพร้อมบริการนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกาชานะครับ ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Valiant Force ทู นะครับ ก็ จะมาแนะนำนะครับหินอิเทอไรต์นะครับ ว่าใช้ทำอะไรสำหรับบางคนที่รู้อยู่แล้วก็ดีครับ บางคนไม่รู้ก็ลองฟังดูครับเผื่อจะเอาไปช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ หินอิเทอไรต์ที่หลับไหลอิเทอไรต์ที่หลับไหลใช้สำหรับแลกเปลี่ยนอิเทอไรต์เฉพาะฮีโร่จากร้านค้าก็คือมันไม่ได้มี เอส อาร์ แลกทุกตัวนะ เห็นไหมครับ เอส อาร์ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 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 ตัวนะ S ก็จะมี เอส อาร์ บางส่วนแล้วก็มีตัว R ด้วยครับ เพื่อนๆปั่นตัวไหนก็เลือกได้ แต่ของหมีเนี่ยหมีคงอันนี้ของหมีแนะนำเฉยๆนะ ตัวที่เพื่อนๆควรจะแลกนะครับหมีแนะนำเอาเป็นอันติมาอันติมาเนี่ยแทงได้ ยืนได้รับตีนฮิวได้ทุกอย่างเลย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะเสี่ยงก็แต่หมีไม่ได้แลกอันเทมานะหมีแลกมิอุ เหตุผลเพราะว่าหมีจะทำมิอุห้าดาวครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ คือมิอุอ่ะถ้าเราปั่นได้ห้าดาว แล้วก็ทำถึงคลาสสองได้มันเก่งมากครับ แต่ว่าณตอนนี้ก็คือยังกากอยู่นะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเพื่อนๆเลือกเลย ถ้าเกิดมั่นใจแน่นอนว่าเฮ้ยโอ้โหขาดแทงแน่นอนอยากเอออันติมาห้าดาวเลยฮิวก็แรงทุกอย่างดีหมด buff โจมตีก็จัดไปครับ แต่มีซาวมิอุก็คงเอามิอุให้ให้เต็มนะ ถึงมันจะยากลำบากยังไงก็แล้วแต่นะ หาวิธีหานะครับ ก็คือให้เราเปิดกาชาตัวซ้ำครับ มันก็จะได้นะการเปิดกาชาตัวซ้ำแล้วก็จากการเปิดกาชาได้ตัวซ้ำแล้วก็กิจกรรมนะครับ แล้วก็ บี พี แล้วก็ พวกเศษนอกจากกาชาได้ได้จากส่วนอื่นเท่าที่มีใช่ไหมมันก็มีตามนี้แหละอ่ะเดี๋ยวมีขอพาไปให้ดูนะครับ ก็มีเนี่ยครับเห็นว่าบัตรผ่านการต่อสู้ มันจะได้หินนี่ก่อนเลยอันดับแรกเห็นไหม นี่เลเวลห้า สองร้อยแต้มอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็อย่าลืมมากดที่ quest แล้วเรามานั่งไล่ทำนะครับ ส่วนที่สองก็คือการเปิดกาชาที่หมีขอไม่พูดนะ เปิดกาชาตัวละครที่เรามีแล้ว มันจะออกมาเป็นตัวซ้ำแล้วก็จะได้หินนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ทราบก็คือให้เรากดคำว่าเรือเหาะนะ เราสามารถส่งตัวละครไปหาได้นะครับ ให้เพื่อนๆมาหอบังคับบัญชาเอ่อบังคับการเรือนะครับ กดส่ง quest นะครับ เห็นไหมมันจะมีโอกาสได้ อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตส่งไปอีกรอบนึงนะครับ โอ้มีโอมาเองเลยลุยเย้ นี่ครับเอ่อวันหนึ่งมันจะส่งทั้งหมดสามรอบนะ เพื่อนๆก็อย่าลืมมาส่งนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็อย่างที่บอกถ้าเพื่อนๆคิดจะแลกตัวพวกนี้ก็ควรเอาอันเทมาหรือก็หรือไม่ก็มิอุนะ อันนี้แค่ เอ้ยเดี๋ยวนะมันมีวินเซนต์ด้วยเหรอวะ เห็นแบบๆใช่เหรอ ไปดูในรูปมามันมีวินเซนต์ด้วยแต่อันนี้มันไม่มีว่ะ ไม่มีวินเซนต์นะ เฮ้อแปลก ถ้าอย่างนี้ก็หวยมันก็ต้องตกลงมาที่มิอุแหละ ถ้าอยากเอาสายโจมตีนะ หรือไม่เอาเอาอันทิมาก็ได้ ส่วนเจนนี่มันจะเป็นตัวแจกนะ แต่ว่าหมีไปลองใช้แล้วหมีรู้สึกว่านางเก่ง พี วี พี มากกว่า อ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะ อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับอีเลสอีอีเลอีเลซ่านี่หมีมีนะ แต่ว่าเห็นไม่ค่อยเก่งก็เลยไม่ได้ปั่นนะครับ เฮ้ยมีไซเบล่าด้วยเหรอ เชี่ยเพิ่งเห็นว่ะ จริงๆเอ่อไซเบล่านี่หมีก็ปั่นอยู่นะ ไม่เป็นไรเราสาวกมิอุครับ เอามิอุให้ตันไปเลยนะประมาณนี้นะครับ เอ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดไซเบล่าอย่างนี้ ถ้าเราเติมเงินนิดนึงก็ห้าดาวได้เลยนะ เอ้ยมันมีชีเบล่าป่ะ อ๋อคนละตัวกันมันมีไซเบล่ากับชีเบล่านะ <laughs> โอ้ยอันนี้ตระกูลเดียวกันใช่ไหมเนี่ยชีชีกับเบล อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำก่อนนะเออสำหรับเพื่อนๆแลกแลกเศษใช่ไหมอาจจะไม่รู้ว่าเวลาเราแลกครั้งแรกๆมันจะเสียน้อยครับเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีบอกให้ฟังนะอ่าเดี๋ยวเพื่อนๆกดมาคำตรงนี้ครับเห็นไหม ตอนนี้ของหมีใช้ห้าแล้วเพราะว่าหมีแลกไปร้อยบวกแล้วเห็นไหม ถ้าเกิดเราแลกครั้งแรกเนี่ยเอ่อประมาณยี่สิบห้าชิ้นแรกเนี่ยมันใช้หนึ่งเศษแล้วก็ยี่สิบห้าชิ้นต่อไปใช้สองเศษเห็นไหมครับมันจะขึ้นไปเรื่อยยี่สิบห้าชิ้นแล้วก็กลายเป็นเอ่อพอเราแลกชิ้นยี่สิบหกถึงห้าสิบก็กลายเป็นสองแล้วก็พอห้าสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้าก็กลายเป็นสามชิ้นแล้วก็เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบหกถึงหนึ่งร้อยก็สี่ตอนนี้หมีมาร้อยบวกก็คือแลกทีหนึ่งห้าและใช้เปลืองมากนะแต่หมีก็ต้องฟันฝ่าต่อไปเพื่อมิอุสุดที่รักนะครับ ชอบแนวซามูไรไงชอบแนวซามูไรตอนนี้มิอุหมีเห็นไหมตอนนี้ร้อยห้าสิบสี่แล้วหมีทำอีกนิดเดียวก็ได้ละ จะได้สี่ดาวสักทีนะจะได้ท่าใหม่ด้วยนะเออ แล้วก็เพื่อนๆสามารถหาเศษตัวละครจากค่าความสนิทได้นะครับอย่าลืมให้ของขวัญด้วยอ่ะเพื่อนๆกดดูเห็นไหม ถ้าเกิดตอนนี้มิอุไประดับเลเวลห้าสิบก็จะได้อีกห้าเศษเห็นไหมครับโอ้โหอีกนานชาติหนึ่งเลยนะ คือไอ้พวกนี้มันช่วยได้แต่ว่า เอ่อถ้าเพื่อนๆเปิดตัวซ้ำจะได้อยู่ห้าสิบเศษสำหรับเพื่อนๆไม่ทราบนะเอาง่ายๆห้าสิบเศษแล้วก็มาทำ quest อะส่วนตัวของมิอุเสร็จแล้วเพื่อนๆก็มาแลกนี่ก็น่าจะทำห้าดาวได้ไม่ยากนะครับอาจจะใช้เวลาอยู่อะ น่าจะได้มิอุตอนเป็นแอดเกือบๆเอ่อน่าจะได้มิอุตอนประมาณสี่ดาวห้าดาวตอนเป็นซามูไรหรือไม่ก็เซนเคพอดีนะครับประมาณนี้นะเอายังไงก็ขอให้เพื่อนๆลองเอ่อพิจารณาดูแล้วกันครับว่าจะแลกตัวไหนนะแต่ว่าอันทิมาเนี่ยหมีจะบอกว่าตัวแบกหมีเลยนะ คืออย่างด่านหกหนึ่งนี่เขาว่ายากๆอันทิมาหมีวิ่งกลางเลยธนูแม่งลุมยิงนางไม่เป็นไรเลยชิวๆมากเลยนะ อะไรไงก็ขอบคุณสำหรับ Top donate นะคุณคูเปอร์ สองหมื่น บาท คุณซาคิ หกพัน บาท คุณนัว สองพัน บาท คุณอาคาราเวิร์สองพัน บาท คุณพลอย หนึ่งพัน บาท คุณเอเคซ่า หนึ่งพัน บาทนะครับ และอยากให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับเกมนี้ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube บอกหมีได้นะครับอะไรไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ เออนี่คือช่องทางสนับสนุนช่อง Luckybear นะครับ ปิ๊งปิ๊งอ่าอยากเอออยากให้หมีทำไกด์อะไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะ อันนี้คือหมีพยายามไล่ทำให้เพื่อนๆอยู่นะ อย่างหินเอ่ออีทไลนี่ก็มีคนถามนะครับ อ่าไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ แล้วเจอกันนะครับผม